อันนี้ก็เข้ามาถึงสถานที่ด้านในแล้วนะครับ ก็จะเห็นรูปปั้นที่เป็นรูปไก่นะครับ เยอะมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสักการะพ่อพันท้ายกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่สำหรับสักการะพ่อพันท้ายนะครับ เป็นจุดแรกที่ต้องเข้ามาสักการะนะครับ มีจุดซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ก็หลังจากที่เราได้สักการะไปแล้วนะครับ ก็จะมาที่องค์รูปปั้นนะครับ พ่อพันท้ายจะเดินขึ้นมานะครับ ดูสถานที่นะครับ ก็มีบันไดเดินขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นรูปปั้นพ่อพันท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบูชาอีกที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราสักการะรูปปั้นองค์พ่อไปแล้วนะครับ ก็จะเดินลงมาอีกก็จะเป็นหลักประหารนะครับ แล้วก็มีวิวธรรมชาติ มีศาลต่างๆมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ว่าสวยงามขนาดไหน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเข้าไปเป็นหลักประหารนะครับ พ่อพันท้ายนะก็จะมีรูปปั้นไก่นะฮะเอามาเซ่นไหว้พ่อพันท้ายนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันหลักประหารนะครับ อันนี้คือหลักประหารนะครับ อันนี้คือหลักประหารเดิมนะครับ ก็มีเป็นศาลเพียงตานะครับของพ่อพันท้ายนะครับ ซึ่งคลองนี้ก็จะเป็นคลองโคกขามนะครับ ซึ่งเป็นประวัติจริงๆเลยที่ว่าพ่อพันท้ายพายเรือมาแล้วหัวเรือหักหัวเรือไปชนกับต้นมะขามครับจนทำให้หัวเรือหัก เพราะเนื่องจากพ่อพันท้ายรู้ว่าจะมีข้าศึกโจมตีอยู่พ่อพันท้ายเลยคัดหัวเรือเข้าฝั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลแม่ศรีนวลพ่อบรรท้ายถือว่าเป็นพ่อที่ รักจริงแล้วก็ ซื่อสัตย์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอดซุ้ม ของศาลเพียงตาพ่อบรรท้ายนะครับ แล้วเราจะมาลอดกัน3 รอบนะครับเวียนไป ทางขวา3 รอบ ผมก็ขอให้สุขสมหวังทุกประการโรคภัยไข้เจ็บขออย่าให้มีนะครับหน้าที่การงานดีขึ้น ขอให้สมความปรารถนาทุกประการแล้วกันนะครับแล้วก็ขอพร เหล่านี้นะครับส่งคืนให้กับ มอบให้กับ ผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาอวยพร ในวันเกิดของผมด้วยสาธุ หลังจากที่เราเดินมาที่หลักประหารแล้วนะครับก็จะพาไปดูต่อ ยังจุดอื่นนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโครงเรือโบราณนะครับ ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงขาวได้ขนาดนี้ อันนี้เป็นต้นตะเคียน โอ้โหรอยแป้งเยอะมากครับ เรือลำใหญ่มาก อันนี้ก็เป็น เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็จะมีต้นตะเคียนแล้วก็มีเรือลำโบราณนะครับ เป็นเรือลำใหญ่มาก ก็มาสักการะกันได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านอาหารนะครับตั้งยาวเลยสามารถมานั่งกินกันได้นะครับรับรองอาหารอร่อยแน่นอนครับ ถ้าร้อนก็จะมีจุดนั่งพักนะครับเป็นศาลา นะครับมีน้ำพุ นะครับ นั่งชิลๆนั่งเล่นได้ นะครับ ก็ดูโครงเรือกันไป แต่แปลกใจว่าทำไมถึงได้ขาวขนาดนี้นะครับ